สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พบกับช่องตุ๋มค่ะ channel คือเก่าค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งบักเขียบค่ะ นี่ค่ะ ว่าสิเก็บบักเขียบ มันมีหน่วยเหิมไปค่ะ บ่ทันได้ใหญ่ค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ บ่ทันได้เหิมค่ะ บ่แม่นบ่ทันได้ใหญ่ บ่ทันได้เหิมเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มันก็เป็นหมากค่ะ บ่ทันได้แก่ค่ะ หลายอยู่ค่ะพี่น้อง หลายอยู่ค่ะ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งค่ะ เขียบหลายอยู่ค่ะ ป่าก็บ่ทันได้ตัดเนาะค่ะพี่น้อง มันบ่มีเวลาตัดค่ะ ต้นนี้สิดกอยู่ค่ะพี่น้อง เบิ่งข้างบนก็หลายหน่วยอยู่ค่ะ นี่ค่ะ พามาเลาะเบิ่งบักเขียบค่ะพี่น้อง เบิ่งดูมีแตนมีหยังบ่ เป็นตามีแตนแท้ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ บักเขียบสี่ห้าต้นค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นหมากหลายอยู่ค่ะพี่น้อง เป็นหลายอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ทางใต้ก็มีค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งมาเลาะเบิ่งว่าอีกโดนปานใดจั่งสิได้มาเก็บบักเขียบค่ะ บักเขียบเหิมไปบ่มค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มาเลยค่ะพี่น้อง มาเก็บบักเขียบนำกันเด้อค่ะ มาเบิ่งบักเขียบนำกัน ว่ามันเก็บบักเขียบ มันบ่ทันได้เหิมเนาะค่ะพี่น้อง บ่ทันได้แก่ มื้อนี้ก็แดดคักพี่น้อง แดด แดด ก็เลยมีเวลาพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งบักเขียบค่ะ ที่ปลูกไว้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นหน่วยดกอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ย ต้นสูง สูงขนาด เบิ่งค่ะ พุ้นค่ะ ปลายมัน แต่ว่าหน่วยมันก็ดกอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ให้เบิ่งไกลๆ เลย หน่วยดกค่ะ เต็มต้นเลยค่ะพี่น้อง จักหน่อยค่ะ มันใหญ่มันสุกสิพามาเก็บไปบ่มกินค่ะพี่น้อง ยุงก็หลาย อยู่ในป่า พุ้นค่ะ สูงๆ ก็มีค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มีเต็มต้นเลย ตอนแรกบ่ได้สังเกตเด้ค่ะ เพราะว่า ผมเลยมาเลาะเบิ่งสวนเทื่อนึงค่ะ ค่ะ พอได้กินอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นหมากหลายอยู่ ถ้าต้นมันสูงคักแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ มื้อนี้แดดกล้าอีหลีค่ะพี่น้อง ฮ้อนขนาด คาดว่าฝนน่าจะตกอยู่ตอนบ่ายๆ มั้งค่ะ สันนิษฐานค่ะ นี่ค่ะ บักเขียบค่ะ บ่ทันได้เหิมอยู่ค่ะพี่น้อง อีกจักหน่อยพุ้นล่ะค่ะ ถ้ามันเหิมเดี๋ยวสิพามาเก็บ สิได้กิน ไปบ่มกินค่ะ พอได้กินค่ะพี่น้อง ปลูกไว้แต่โดนแล้วค่ะ เห็นว่าเป็นหน่วยค่ะ น้อยหน่าหรือบักเขียบค่ะ ค่ะ หน่วยใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยค่ะ เอามาเบิ่งเที่ยวนี้ โอ้ บักเขียบเริ่มดกค่ะ แล้วก็สูงขึ้นนะคะ มื้อนี้บ่มีหยังค่ะพี่น้อง พามาเลาะเบิ่งน้อยหน่าค่ะ ที่ปลูกไว้ค่ะ นี่ค่ะ ขนาดสูงๆ เลยค่ะ ขนาดที่เทิงๆ โคตรดกเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดค่ะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยค่ะ ถ้าใส่ปุ๋ยนี่ก็สิงามกว่านี้อยู่ค่ะพี่น้อง บ่ได้เข้ามาสวนจักเทื่อค่ะ ส่วนมากเฮ็ดงานค่ะพี่น้อง เฮ็ดงาน กว่าจะได้หยุดค่ะ ช่วงนี้วันหยุดยาวก็เลยได้พาพี่น้องมาเบิ่งค่ะ เบิ่งสวนเบิ่งหยังค่ะ ค่ะ เปิดน้ำใส่บ่อปลาไว้คือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง ค่ะ ปลามันค่อนข้างจะโตใหญ่แล้วค่ะ เปิดน้ำใส่ไว้ค่ะ ก็ดึง ดึงขึ้น ดึงค่ะ ผักตบขึ้นค่ะ โอ้ หลุดมือค่ะพี่น้อง วันว่างๆ ค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่ง บ่ได้เปิดใส่ไปโดนแล้วค่ะ ฝนตก ฝนตกยาวเลยค่ะ แต่ทีนี้น้ำมันก็ลดค่ะ เพราะว่าแดด น้ำมันลดลง นี่ค่ะ เห็นน้ำแล้วก็ชุ่มชื่นหัวใจเนาะค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาเลาะมาชมสวนค่ะ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องตุ๋มค่ะ channel ให้แหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการทำงานต่อไปค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ